นี้ทุเรียนก็ครบ4 เดือนนะครับ ก็มายกหลุม โคนใหม่ แตกยอดสวยนะครับ แตกสวยทุกต้นนะครับ นี่เรามีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของผม จะมองเห็นเลยนะครับ ว่าฝั่งนี้มันเขียว เขียวเพราะหญ้านะครับ ฝั่งนี้เราจะไม่ตัดหญ้านะครับเราจะไม่ฉีดยานะครับ เราจะใช้ตัด ลองมองไปครับ เราจะเห็นความแตกต่างเลย2 ไร่ ส่วนฝั่งนี้นะครับ จะใช้การ ฉีดยานะครับ ฉีดยาพื้นที่มันก็จะแห้งๆหน่อยนะเราลองสังเกตฝั่งฝานะ ฝั่งฝานี่เราจะไม่ได้ ฉีดยาเลยนะครับ เราใช้การตัดหมดเลยนะครับ แล้วฝั่งซ้ายนี้เขาใช้ฉีดยานะครับ ดินเขาก็จะแห้งๆแห้งๆครับ ดูทุเรียนเขานะครับ ทุเรียนเขาก็ประมาณ3 เดือนครับ ชมทุเรียนเขา3 เดือน ก็สวยอยู่ครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นทุเรียน4 เดือนครับ ต่างกันประมาณเดือนหนึ่งครับ ต้นนะครับ หลุมเราก็จะใหญ่หน่อยนะครับ สวยงามครับต้นนี้ครับต้นนี้จะสวยกว่าเพื่อนเลยนะครับ ที่เห็น ต้นนี้สวยมากครับ แล้วก็ปลูกพริกไว้ด้วยนะครับ สังเกตดีๆพริก จะมีพริกอยู่โคนๆมาเลยนะครับนี่ ต้นนี้พริกครับ พริก